มีอะไรอีกคนใกล้ แต่แต่เขาอยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ช่วยฉีดศาลาเลย ฮะ อ๋อยัง
รู้แล้วเราพอ เป็นลานเรือลูกนี่ผมไม่ได้บอกสักทีวันนี้เราถือโอกาสบอกที่ลานใช่
ผู้ใหญ่มันชอบเราเรื่องไปเปลี่ยน
ครับผมนายวันนี้แก้วพวงครับ
ครับผมท่านนายกครับวันนี้อ่า กิจกรรมของเทศบาลอ่าวันนี้ท่านนายกนำอ่า เจ้าหน้าที่ทำอะไรครับวันนี้ครับ
ก็เข้านำจิตอาสามาทำความสะอาด ในหมู่เจ็ดเชียงรากใหญ่สดาขี้ปดครับ
อ๋อครับผมวันนี้กิจกรรมนี้มีอะไรบ้างครับที่ที่ทำ
ก็ทำความสะอาดตัดหญ้าเก็บของต่างๆล้างถนนตรงนี้ครับ
อ๋อครับผมก็จะมีตัดหญ้าล้างถนนนะฮะ
ครับ
อืมเรื่องในในอะไรครับวันนี้ครับจิตอาสา
วันจิตอาสาครับ
วันพ่อใช่ไหมครับ
วันพ่อแห่งชาติด้วยครับ
อ๋อวันนี้ก็ทำจิตอาสาวันพ่อแห่งชาติ
ครับ
อ๋อครับผมโอเคสุดท้ายนี้ฝากขอบคุณผู้ที่มาร่วมกิจกรรมหน่อยครับท่านนายกครับ
ครับขอขอบคุณท่าน ไอสมาชิกเทศบาล
ครับ
แล้วก็ข้าราชการต่างๆของเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบล แล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยครับ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ